นี่คือความสามารถของลูกๆนักเรียนนะครับจากโรงเรียน ชนทุกแขนงนะครับหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์นะครับ มาให้ความสำคัญนะครับกับเทศกาลถือศีลกินเจครั้งที่เจ็ดปีนี้ครับ รับรางวัลนะครับ
ขณะนี้ทุกท่านคงพร้อมแล้วนะคะเข้าสู่การแถลงข่าวเทศกาลถือศีลกินเจครั้งที่เจ็ดประจำปีพุทธศักราช
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนี้
ร่วมกันจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจ มาอย่างต่อเนื่อง ก็เพื่อให้ประชาชนทั่วไป ในจังหวัดสงขลาและจังหวัดข้างเคียง ได้ให้กับท้องถิ่น สงขลาซึ่ง เป็นงานประเพณี ที่นับได้ว่าเป็นสิริมงคลสืบเนื่องกันมายาวนาน โดยปีนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีกิจกรรม พิธีกรรมต่างๆทางศาสนา และที่สำคัญก็มีเรื่องของการจำหน่ายอาหารเจ ซึ่งขณะนี้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้เตรียมความพร้อม ไว้อย่างเต็มที่แล้ว ไม่มีเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่สงบมารบกวนการถือศีลกินเจของ ชาวจังหวัดสงขลา ก็ ในโอกาสนี้ ผมก็ขอให้ นำพาชีวิตสู่ความเจริญก้าวหน้าสืบไป ในรายละเอียดจะมีท่านผู้แถลงข่าวอื่นๆ
เชิญค่ะ ค่ะ ท่านอนุชิตตระกูลมุทุตา ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ท่านนิพนธ์บุญญามณี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ท่านสมศักดิ์ ท่านแขกผู้มีเกียรติ และพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ดิฉันในนามประธานคณะกรรมการศาลพระแม่กวนอิมสวนหมาก ซึ่งเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ขอเชิญชวนทุกท่าน มาร่วมอิ่มบุญอิ่มกายกันที่โรงเจ ของศาลพระแม่กวนอิมสวนหมาก หรือจะหา
ปฏิบัติธรรมรวมถึงการสวดมนต์ตลอดระยะเวลาการกินเจ นอกจากนี้นะคะเราก็ควรจะได้ร่วมในการแห่พระ ซึ่งตามกำหนดการเนี่ยก็จะมีแล้วว่า การที่องค์พระกิวอ๋องไตเตท่านเสด็จมาเป็นประธานในงานกินเจในทุกๆครั้งและทุกๆที่ ท่าน เหล่าบรมเทพได้เสด็จมาโปรดลูกหลานก็เป็นโอกาสอันดีที่ชาวสงขลานะคะจะได้ตั้งโต๊ะรับพระ แล้วก็จะมีการ แห่พระ ตามกำหนด
มิ่งขวัญเป็นกำลังใจของพวกเราต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันในนามของประธานและคณะศิษยานุศิษย์ของสมเด็จพระแม่เจ้ากวนซีอิมพอศักดิ์เคหสถานครูไทยก็รู้สึกยินดีนะคะที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนแล้วก็หน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนที่ได้สนับสนุนการกินเจตลอดมาแล้วก็เราก็จะร่วมกันอนุรักษ์การกินเจนี้อยู่คู่จังหวัดสงขลาตลอดไปขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ประธานห้าสมาคมจีน และท่านผู้ร่วมแถลงข่าว ท่านผู้บริหารเทศบาลนครสงขลากรรมการจัดงานสื่อมวลชนทุกท่านครับ ก็ผมในนามของสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้ และยังได้มีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์งานเทศกาลกินเจครั้งที่เจ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร่วมกับเทศบาลนครสงขลา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา และห้าสมาคมจีนสงขลา ศาลพระแม่กวนอิมสวนหมาก พระตำหนักกวนซีอิมผอศักดิ์เคหสถานครูใหญ่ ศาลเจ้าต่างๆในจังหวัดสงขลาภาคเอกชนและภาคประชาชน งานเทศกาลถือศีลกินเจนั้นมีมาตั้งแต่บรรพกาลซึ่งชาวจีนถือปฏิบัติ เป็นประเพณีสืบต่อกันมาช้านาน จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งค่ำถึงเก้าค่ำเดือนเก้านับตามปฏิทินจีน โดยชาวจีนจะภาวนาตนจะงดอาหารที่มีเนื้อสัตว์ พร้อมทั้งถือศีลไหว้พระทำบุญทำทานเพื่อเป็นการชำระร่างกายและจิตใจให้บริสุทธิ์ ถือเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ก็ผมขอเชิญชวนทุกภาคส่วนพี่น้องประชาชน
อนุชิต ตระกูลมุทุตา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ท่านนิพนธ์บุญญาวณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ท่านสมศักดิ์ตันติเสรณีนายกเทศมนตรีนครสงขลา คุณสุรพลกัมพลานนท์นายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยว
จีนเมืองสงขลา ท่านประธาน ศาลเจ้าแม่กวนอิมสวนหมาก ท่านประธานพระตำหนักกวนอิมเคหะครูไทย ท่านหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาล สมาชิก และแขกผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน เมืองสงขลาเรา ก็ถือว่าเมืองที่เรามี หลากหลาย และคนไทย เชื้อสายจีน ซึ่งในแต่ละ ความเชื่อ เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของ ตัวเอง ในเทศกาล ถือศีลกินเจปีนี้ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่คนไทย เชื้อสายจีนได้ ปฏิบัติสืบทอดกันมาแต่โบราณกาล เป็นระยะเวลายาวนาน และ
นี้นะครับเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับเทศกาลอาหาร เทศกาลกินเจนะครับที่ พวกเรานะครับได้สืบสานประเพณีวัฒนธรรม นะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่โดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีนนะครับถ้าเรามองย้อนไปนะครับไม่ใช่มีเฉพาะปีสองปีนี้เองนะครับบรรพชนของเราที่ได้อพยพมาจาก มณฑลออกเกีย
นะคะผู้อำนวยการสำนักกองค่ะตัวแทนนะคะของกองค่ะบนเวทีค่ะแล้วก็ผู้ร่วมแถลง ผู้ที่ให้เกียรติมาเป็นเกียรตินี้ด้วยนะคะร้านที่เก้าค่ะสวัสดีถั่วเขียวต้มน้ำตาลค่ะทานแล้วจะสุขภาพดีนะคะ ร้านที่สิบค่ะร้านเจจินเต๋อค่ะขนมจีนสมุนไพรอันนี้น่าลองนะคะค่ะร้านที่สิบเอ็ดค่ะบัวลอยปั้นหยาขนมบัวลอยนะคะและร้านที่สิบสองค่ะคุณพุทธงค่ะเป็นผัดไทยเจค่ะวันนี้นะคะท่านประธานและก็ท่านผู้ร่วมแถลงข่าวรวมถึงแขกผู้มีเกียรตินะคะ ชวนก็จะลองชิมอาหารเจที่ทุกร้านนำมาให้ได้ลิ้มลองกันว่าจริงๆอาหารเจนี่เป็นอาหารที่รสชาติค่อนข้าง ธรรมชาตินะคะปักใต้บ้านเราแต่อาหารเจนี่จะทำให้เรารู้สึกว่าทานข้าวแล้ว อร่อยได้เช่นเดียว